รถเบนซ์ก็ถ่ายรูปโชว์เป็นตับเลย โชว์ตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่10 คัน20 คันนะแล้วก็จากนั้นธุรกิจออนไลน์อีกหลายธุรกิจก็เน้นอวดรวยอย่างเดียวนะจนกลายเป็นเดี๋ยวนี้สังคมกลัวและแหยง ธุรกิจที่ มี4เรื่องนี้น่ากลัวมากหนึ่งก็คือ ไอ้ผู้นำหรือเจ้าของที่ออกสื่อบ่อยๆเนี่ยชอบไปทุบหน้าทำหน้านะชนิดที่เราจำเขาเดิมไม่ได้เลยอันนี้น่ากลัวนะอันนี้ผมเป็นเหตุที่ผมก็ไม่ไปทุบหน้าที่ไหนนะทั้งที่ก็สามารถไปทุบได้นะแต่กูก็ไม่รู้ทุบไปทำไมนะเพราะหน้าตานี่ก็ดีอยู่แล้วกูก็เลยไม่รู้ไปทุบไปทำไม <laughs> แต่ไอ้ทรงออนไลน์จะเห็นว่ามันทุบกันหมดเลยนะแล้วก็มาโชว์ความสวยความหล่อเท่ให้เราเห็น แต่งตัวนี่สุดๆนะเรียกว่า ดาราธรรมดานี่สู้ไม่ได้ต้องระดับพระเอกนะต้องระดับพระเอกจึงสู้ถึงสู้ได้ สองก็คือ ชอบอวดรวยนะอวดเงินสดเป็นตั้งตั้งอวดนาฬิการถหรูกระเป๋าแบรนด์เนมนะบ้าน พวกนี้ก็เข้าทรงว่ามันน่ากลัวละมันน่ากลัวละสามก็คือ ชอบฉายภาพ องค์กรธรรมะธรรมโมนะองค์กรธรรมะธรรมโม จริงๆธรรมะธรรมโมมันดีนะแต่ว่า องค์กรที่มีลักษณะนี้มันมักจะเอามาโชว์นะเอาธรรมะธรรมโมมาโชว์แต่ถ้า <coughs> องค์กรปกติเนี่ยปลูกฝังธรรมะธรรมโมไปให้เป็นธรรมชาติอันนี้ดีนะแล้วก็ทรงที่สี่ที่สังคมก็กลัวก็คือ มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมแล้วก็เอามาสร้างภาพ ช่วยจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าสร้างภาพจริง 100% นะไอ้ช่วยเหลือสังคมก็ดีอีกแต่ว่า เราต้องช่วยจริงแล้วไม่ต้องเอามาสร้างภาพอันนี้คือทรงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันที่ควรใช้นับจากนี้ไป สักมอ ผมยืนการตลอดว่าเราจะเป็นบริษัทที่ไม่โชว์รวยนะทั้งที่ หลายคนก็เสนอผมให้เราใช้ทรงโชว์รวยนะ บอกว่าโชว์รวยจะดูดคนได้แต่ผมก็ยืนการว่าไม่ เพราะผมรักษาความบริสุทธิ์ตรงนี้มานานแล้วนะยืนยันว่าไม่โชว์รวยไม่โชว์รวย จนในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่เราปลอดภัยนะสังคมไม่หมั่นไส้เราอะนะเพราะว่า เราเน้นโชว์ความดี เน้นโชว์คุณค่าส่งมอบคุณค่ามันจึงเป็นที่มาของ การเรียนรู้เปลี่ยนแปลงตนเองและทำสิ่งที่แตกต่างก่อนที่จะไปสร้างชีวิตนะไม่ใช่อยู่ๆก็สร้างชีวิตได้เลยเราจะปลูกฝังความเข้าใจนี้กับผู้คนของเราไม่ใช่การรวยเร็วไม่ใช่รวยฉับฉวยแต่ว่าทุกสิ่งมีที่มาที่ไป มีทั้งวิทยาศาสตร์มีทั้งเรื่องจิตวิทยาอารมณ์ความรู้สึกพลังงานในการสร้าง ที่อยู่ในคนคนเดียวกันเนี่ยใช้ทั้งวิทยาศาสตร์และใช้ทั้งวิชา NLP ในการควบคู่กันนะวิชา NLP คือการเป็นที่ภายในเพื่อเราได้ความรู้สึกแล้วเอาความรู้สึกนี้ไปลงมือทำเพื่อเคลื่อนไปสู่การครอบครองผลลัพธ์ที่เราต้องการโดยไม่เน้นอวดรวยดังนั้นต่อไปนี้ก็คือ ขอให้เราทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเราแต่ไม่ต้องเน้นอวดรวยนะอย่างผมก็มีเอกลักษณ์ผมก็ใส่เสื้อยืดตัวละไม่กี่ร้อยบาทนะไม่กี่ร้อยบาท มีเอกลักษณ์ของเรานะไม่ต้องอวดเสื้อผ้าแพงๆกับใครแต่ขอให้เรามีความชัดเจนแล้วคนอื่นก็จะรับรู้เราได้ว่าเราเป็นคนแบบไหนเขาก็กล้าที่จะเปิดใจคบหากับเราเพราะเราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเราเป็นคนมีเอกลักษณ์เราเป็นคนที่คนอื่น ประเมินได้ประเมินออกไม่ใช่คนแบบกลัวเราเพราะว่าเขาจับทางเราไม่ได้จนเรากลายเป็นคนที่น่ากลัวเกินนะครับดังนั้นต่อไปนี้ เราไม่ต้องอวดรวยนะ ตอนนี้ยังไม่รวยไม่เป็นไรนะก็ไม่ต้องอวด หรือตอนนี้รวยแล้วก็ไม่ต้องอวดนะเราอยู่เพื่อมุ่งมั่นค่อยๆสร้างสิ่งดีงามเพิ่มเติม ช่วยคนอื่นจาก ความเข้าใจจากความเป็นมืออาชีพนะซึ่งความเป็นมืออาชีพเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า professional นะ professional ความเป็นมืออาชีพ ก็ต้องมาจาก ความเป็นส่วนบุคคลก็คือ personal นะ personal ส่วนบุคคลการปฏิบัติส่วนบุคคล จะส่งเสริม ต่อการเป็นมืออาชีพของเรา ถ้าเราอยากเป็นมืออาชีพแต่การปฏิบัติส่วนบุคคลมีปัญหาเราก็ไม่สามารถเป็นมืออาชีพได้การปฏิบัติส่วนบุคคลเช่น การดูแลพลังงานตัวเอง การออกกำลังกายนะการใช้อาหารเสริมช่วยการออกกำลังกายการดูแลอาหารการกิน การควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเรานะเราเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก ถ้าเราหน้านิ่วคิ้วขมวดทั้งวัน มันก็จะส่งผลลบต่อผู้คน ถ้าเรากังวลต่อทุกเรื่องราว มันก็ส่งผลลบต่อผู้คน เราจึงต้องมีสภาวะการควบคุมอารมณ์ตัวเองที่ดี แล้วก็มีความเข้าใจผู้คนที่ดี ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะสามารถเชื่อมต่อส่งพลังและสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อคนอื่นได้เยอะนะ ในฐานะที่เราอยู่ในธุรกิจผู้นำเนี่ย เราจึงต้องใส่ใจเรื่องนี้นะครับกลยุทธ์ที่8ครับกลยุทธ์ที่8จงให้สัญญาที่เป็นไปได้และชัดเจน จากนั้นรับผิดชอบร่วมกัน ในที่นี้หมายถึงว่าการให้สัญญาผิดๆเพื่อให้เขาเข้ามาง่าย ก็จะเป็นปัญหาทีหลัง เช่น อุ้ย เนี่ยลงแค่เนี้ยเดี๋ยวก็ได้เงินเท่านี้กลับไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย นอนรอที่บ้านเลย อันนี้คือการให้สัญญาที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันเป็นการให้เพื่อให้ความหวังผู้มุ่งหวังสูงปี๊ดจะได้เข้ามาง่าย แต่ให้รู้ว่าความหวังที่มาจากสิ่งที่ไม่ใช่เป็นจริง เขาจะผิดหวังเร็ว พอผิดหวังเร็ว เราก็เสียเขาไปในที่สุด แล้วไม่ใช่เสียเขาคนเดียว เราจะเสียเขาทั้งตลาด เราจะเสียทั้งตลาด เสียทั้งหมู่บ้าน เสียทั้งตำบล เพราะเขาจะ พูดระบายไปทั่ว ว่าคนนี้เชื่อไม่ได้ แบรนด์นี้เชื่อไม่ได้ เราผิดคนเดียว สุดท้ายผลกระทบไม่ได้จบที่เราคนเดียว มันจบที่ทั้งบริษัท และบางทีไปถึงจบทั้งอุตสาหกรรมด้วยนะ ดังนั้นต่อไปนี้ก็คือ ขอให้เรารับรู้นะครับว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมาก หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากเนี่ย ถ้ามันไม่มีกฎบัตรอะไรมาควบคุมเนี่ย คนก็จะผิดมั่วไปหมดนะ ประเทศชาติมีประชากรหลายสิบล้านคน เป็นร้อยล้านคนก็ต้องมีกฎหมายมาควบคุมนะครับ บริษัทขายตรงทุกรูปแบบ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ ก็ต้องมีเรื่องกฎกติกามารยาทมาควบคุมอีกชั้นหนึ่งนอกจากกฎหมายของเราคือกฎจรรยาบรรณในการควบคุม เราจึงต้องปฏิบัติอยู่ในกฎจรรยาบรรณถ้าเราผิดกฎเมื่อไหร่ปัญหาตามมามันจะเยอะ และนอกจากทำให้เราไม่สำเร็จแล้ว ทำให้ผู้บริสุทธิ์คนอื่นๆก็ไม่สำเร็จด้วยดังนั้น จงเล่นเกมที่ตรงไปตรงมาก็คือพูดคุณค่าที่แท้จริง ให้สัญญาที่เป็นไปได้จริงๆจากและก็ชัดเจนด้วยว่า ถ้าลงทุนเรื่องนี้ หน้าที่ปฏิบัติต้องมีอะไรบ้างนะเราจะสนับสนุนเขายังไงเขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องไหน มันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะรับผิดชอบความสำเร็จของเขาแต่มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ต้องตบมือสองข้างไม่ใช่เราตบอยู่ฝ่ายเดียวเราจะไม่มีวัน สร้างความสมหวังได้ถ้าเราไปสัญญาว่า เรารับประกันว่าเขาสำเร็จแน่ เราต้องเคลียร์ให้ชัดเจนว่าบทบาทที่จะต้องทำร่วมกันมันคืออะไรเพราะว่า ความท้าทายในเรื่องความสำเร็จ มันอยู่ที่บทบาทที่เรารับและความคาดหวังที่เราต้องการถ้าบทบาทที่เราต้องการรับ เป็นแค่ลูกค้าเนี่ยอันนี้ ความสำเร็จมันจะสูงมากก็คือกินสินค้าแล้ว happy อันนี้เรียกว่าความสำเร็จเนี่ยจะสูงมากนะถ้าเราบริการดีนะ เราคุยสินค้าถูกต้องสินค้ามีคุณภาพแบบซักมอ ไม่ส่งมอบสินค้าหมดอายุ ความสำเร็จของลูกค้าจะสูงมาก แต่ถ้าบทบาทขยับขึ้นมา เป็นนักขายนะเป็นนักขายอันนี้เนี่ยความสำเร็จ จะมากน้อยแค่ไหนจะเกิดกับใครได้บ้าง ต้องอาศัยความเข้มวินัยเพราะว่าการเป็นนักขายเนี่ย มันยากกว่าการเป็นผู้บริโภค ผู้บริโภคแค่รู้ว่ากินยังไงกินแล้วได้อะไรกินตอนไหนกินตอนท้องว่างหรือท้องอิ่มหรือพร้อมอาหารเขาก็จัดการหน้าที่ได้สำเร็จแล้วแต่พอเป็นนักขาย มันต้องมีความรู้ในสินค้าที่จะไปนำเสนอ วิเคราะห์ลูกค้าได้แล้วก็พูดเป็นพร้อมกับมีความขยันมีวินัยทั้งการเรียนรู้ การออกไปแนะนำและการดูแลลูกค้าด้วยโอ้มัน ภารกิจภาระหน้าที่มันเพิ่มขึ้นหลายเรื่อง ดังนั้นการที่เราจะสำเร็จสมหวังได้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ ต้องรับผิดชอบร่วมกันหลายๆเรื่องเราต้องเคลียร์ให้ชัดเจน ถ้าบทบาทเขายกระดับขึ้นมาเป็นนักขยายเครือข่ายโอ้โห อันนี้ก็ ยิ่งมีความพิถีพิถันความละเอียดอ่อนของความสำเร็จมากขึ้น เราจงอย่าหลอกให้เขารู้สึกว่ามันง่ายไปหมดนะต้องพูดความจริง เพื่อให้เหมือนกับว่า ถ้าคุณจะลงทุนธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ย คุณต้องเข้าใจความจริงของมันไหมหรือว่าคุณมีแต่คนมาขายฝันง่ายๆแล้วคุณก็ลงเงินเลยอย่างนั้นน่ะมีโอกาสเจ๊ง 100% นะดังนั้นหลักการก็คือเราต้องให้ความเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องทำเขาต้องปฏิบัติเขาต้องรู้เขาต้องสามารถ เขาต้อง action เขาต้องลงมือทำเขาต้องเรียนรู้เขาต้องปรับปรุงเขาต้องมีระยะเวลาในการรอคอยความสำเร็จในการสร้างความสำเร็จนะครับพวกนี้เราต้องคุยให้ชัดเจนไม่ต้องกลัวนะครับ9ครับ9 จงสร้างผลงานจากความสามารถในการนำ อย่าสร้างจากการพูดเท่านั้น ในที่นี้ก็คือ เราจงอย่าพูดเก่งอย่างเดียว เราต้องทำเก่งด้วยนะบางที พูดไม่เก่งยัง ไม่สำคัญเท่าทำไม่เก่งนะถ้าทำไม่เก่งก็คือจะไม่มีใครเชื่อเรา เพราะว่าผลงานของเรามันเสียงดังกว่าประโยคที่เราพูดนะผลงานของเราเสียงดังกว่าประโยคที่เราพูด เราต้อง สร้างผลงานจากความสามารถในการนำตนเองแล้วก็นำคนอื่น ในการนำตนเองก็คือนำตนเองไป ทดลองผลิตภัณฑ์นะรับรู้ความดีของผลิตภัณฑ์ นำตนเองไปเรียนรู้คุณสมบัติประโยชน์ผลิตภัณฑ์เรียนรู้วิธีการพูดผลิตภัณฑ์เรียนรู้วิธีการพูดผลิตภัณฑ์เชื่อมต่อกับลูกค้าที่เรียกว่า เทคนิคการขายนะเพราะว่า ถ้าเราพูดผลิตภัณฑ์อย่างเดียว เราอาจจะพูดสารพูดส่วนผสมพูดนวัตกรรมพูดประโยชน์สินค้าแต่ว่าไอ้เทคนิคการขายเนี่ยมันต้องเอาประโยชน์สินค้าคุณสมบัติสินค้าไปเชื่อมต่ออารมณ์ของผู้มุ่งหวังของเราพอเชื่อมต่อได้อัตราปิดการขายได้ของเราก็สูงทั้งหมดนี้มันต้องใช้การฝึกฝนเรียนรู้ปฏิบัติเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ใครยังไม่ลงทะเบียนให้ด่วนเลยเพราะชั่วโมงนี้ เราต้องเข้าเรียนรู้และปรับจูนให้เป็นมืออาชีพให้เร็วที่สุด ให้มันไร้รอยต่อระหว่างความรู้คุณลักษณะประโยชน์สินค้า กับศิลปะ ศาสตร์ในการเชื่อมโยงอารมณ์การซื้อของลูกค้าเนี่ยมันต้องเชื่อมเป็นหนึ่งเดียวแบบไร้รอยต่อให้ได้นะครับอ่ะนี่คือกลยุทธ์ที่9ข้อที่10ครับ จงเน้นการเคลื่อนสินค้าสู่ผู้บริโภคไม่ใช่สู่บ้านผู้ลงทุนในที่นี้ เราจะเห็นว่าธุรกิจมี2แบบ แบบหนึ่งคือเน้นคนลงทุนเยอะๆนะโดยที่สินค้าไม่ได้ไปถึงผู้บริโภคที่แท้จริง มันอาจจะอยู่ในบ้านของผู้ลงทุนเยอะๆหรืออาจจะอยู่ใน warehouse ของเจ้าของแบรนด์หรือยังไม่มีการผลิตแต่ว่าจ่ายเงินมาละ เรียกว่าระบบ dropship ก็คือ ship แล้วมันอาจจะหายได้ คือไม่รู้มัน ship ไปไหนก็คือยังไม่ได้
ชิป
ship นั่นเองยังไม่ได้ผลิตอะไรเลยแบบนี้มันก็จะมีแต่
ชิป
เงินที่เข้าบริษัทแต่ว่า คนที่ซื้อไป เขายังไม่สามารถระบายออกได้ นั่นแปลว่ายิ่งมีคนซื้อไปจำนวนมาก หายนะกำลังมาเยือนนะหายนะกำลังมาเยือนแต่ของเราเคลื่อนสินค้าสู่ผู้บริโภคในที่นี้ก็คือ เคลื่อนเต็มศักยภาพที่ผู้บริโภคบริโภคได้ คนคนหนึ่งบริโภคอาหารเสริมสัก 2,000 3,000 เราก็เคลื่อนเต็มของซัตมอ 2,000 3,000 คนคนหนึ่งใช้สินค้าประจำวัน 7 รายการแล้วก็เคลื่อนเต็ม 7 รายการของซัตมออย่างนี้คือการเคลื่อนสินค้าสู่ผู้บริโภค คนคนหนึ่งมีสินค้าที่บริโภคจนติดนะอย่างเช่นกาแฟ หรือใช้จนติดเช่นโลชั่น ครีมกันแดดใช้จนติดเราก็เคลื่อน ให้เป็นของซัตมอไปสู่ผู้บริโภคเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจแบบนี้ คือธุรกิจที่มีทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพ ปริมาณก็คือจำนวนคนที่เราดูแลเป็นลูกค้า คุณภาพก็คือยอดซื้อต่อคนที่เขาสนับสนุนเรา ถ้าเราดูแลสิ่งนี้ต่อเนื่อง ไปตลอด จนผู้คนรู้ว่า ถ้าพูดถึงสินค้าแนวนี้แล้วก็ เราอยู่ในห้วงคำนึงอันดับต้นๆของเขานะเราอยู่ในห้วงคำนึงอันดับต้นๆของเราของเขาเราก็จะมีแรงสนับสนุนแรงเชียร์เราเยอะ พอแรงเชียร์เราเยอะ เราก็จะขยายกิจการขยายธุรกิจได้ง่ายนะนี่คือแนวทางที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปดังนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ นับจากวันนี้ไป การทำธุรกิจของเราเนี่ยมันจะต้องละเอียดอ่อนมากขึ้นนะมันเหมือนกับว่า สังเวียนมันเปลี่ยนไปเยอะตลาดมันเปลี่ยนไปเยอะ การที่คุยคุยคุยแล้วคนจะมาร่วมกับเราเนี่ยมันยากขึ้นแล้ว เราจึงต้องยกระดับตัวเอง ให้เป็นคนที่ มีคุณค่าให้เป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่ มีความรู้ในเส้นทางที่เราเลือกนะรู้จริงเป็นมืออาชีพน่าเชื่อถือและส่งต่อคุณค่าเชื่อมหาผู้บริโภคเพื่อ เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้อาจจะเปลี่ยนทางด้านอารมณ์ความรู้สึก อาจจะเปลี่ยนทางด้านการมีเราเป็นเพื่อนอาจจะเปลี่ยนทางด้านการใช้สินค้าแล้วเปลี่ยนบุคลิกนะใช้สินค้าแล้วเปลี่ยนสุขภาพเขาแล้วก็เข้ามาแบ่งปันสินค้าเราออกไปสู่ตลาด จนสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็ไปยกระดับคุณภาพชีวิตจนถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตเขาในที่สุดนะครับขอให้พวกเรา มีความเชื่อมั่นว่าซักมอยังเป็นธุรกิจทรงคุณค่าที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะเพียงแต่ว่า เราจะต้อง เป็นผู้นำทีมที่นำทีมด้วยความละเอียดอ่อน
ขอบคุณครับ
สิ่งที่ฟังคืนนี้แล้วที่เราต้องไปทำต่อในแต่ละทีมของเราก็คือ 1.
พัฒนาทีมชาติของเรา เราจะมีกี่คนที่เรายกระดับให้เป็นทีมระดับชาติเลยนะเป็นคนที่เป็นมืออาชีพแบบมีคุณภาพเลย ไม่ว่าคุณภาพเรื่อง mindset ความมุ่งมั่นภาวะผู้นำไฟปรารถนาความตั้งใจความเชื่อว่ามันเป็นไปได้ความพร้อมลุยนะมันต้อง บิวพลังอารมณ์ทีมชุดนี้ขึ้นมาจากนั้นคำว่าทีมชาติก็คือมาเรียนรู้ความรู้ความสามารถต่างๆที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นความรู้สินค้านะความรู้เทคนิคในการพูดในการขาย เทคนิคในเรื่องวางแผนงานความเข้าใจในเรื่องการพูดคุยให้ทีมไปต่อนะเรายกระดับ รวมถึงความสามารถในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งของตัวเราและของทีมของเรานะนี่คือทีมชาติจากนั้น ทีมชาติอีกความหมายหนึ่งก็คือ มีแผนการที่ชัดเจนแล้วก็ออกไปลุย ลุยแล้วก็กลับมาวัดผลวัดผลแล้วก็เรียนรู้นะมันจะมี3 step เพื่อทำให้เรายิ่งใหญ่ขึ้นนั่นก็คือตอนแรก เราคุยกับทีม พัฒนาทีมทุกอย่างแล้วก็ออกไปสร้าง ออกไปสร้างก็คือสร้างผลงานออกไปลุยพอลุยปุ๊บ วัดผลอาทิตย์หนึ่งวัดผล วัดผลเนี่ย เราไม่ใช่แค่รู้ว่ากำลังได้อะไรแต่เราจะต้องได้การเรียนรู้ด้วยว่าเราได้ผลงานระดับนี้เพราะว่าเรากำลังทำอะไร ได้ดีหรือทำอะไรได้ไม่ดีอะไรได้ผลอะไรไม่ได้ผล อะไรทำมากพออะไรทำน้อยไปอะไรทำมากแล้วไม่ได้ผลอะไรที่จะต้องเพิ่มเวลาอะไรที่ไม่เคยทำต้องคิดขึ้นมาเพิ่มขึ้นละพวกนี้คือ การเรียนรู้พอเรียนรู้แล้วเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แล้วออกไปสร้างใหม่ เอาพอสร้างปุ๊บเราก็ต้อง วัดอีกประเมินอีกแล้วก็กลับมาเรียนรู้อีก จากนั้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอีก ถ้าเราทำแบบนี้ไป ทุกๆ3วันทุกๆอาทิตย์นะ เราจะเก่งมากเพราะวิชานี้มันเป็นวิชาระดับโลก วิชาที่ CEO ระดับโลกใช้ผมก็ต้องไปศึกษามานะไม่ใช่ อยู่ๆผมฝันได้แล้วก็ได้คำตอบเลยไปศึกษามาอดตาหลับขับตานอนเนี่ย เพื่อศึกษาวิชาพวกนี้ว่า มันสร้างความสำเร็จกันยังไงแต่วันนี้ ผมห่อหุ้มมาส่งมอบให้กับพวกเราแล้วนะถ้าเรารักชีวิตของพวกเรามากพอ รักชีวิตทีมงานของเรามากพอ รัก Success More มากพอเราจะต้องเข้าใจ แล้วก็นอกจากเข้าใจแล้วเราต้องเอาไปปฏิบัติเพราะมันเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรา ยกระดับขึ้นที่จะทำให้เราขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่การเติบโตเนี่ยอย่างเนี้ยผมก็ ศึกษาอีกบอกแล้วว่าตัวอย่างผมเยอะในการศึกษา ยกที่สองต่อยอดธุรกิจ ยกที่สองหมายยกที่หนึ่งก็คือ S curve ตัวที่หนึ่งซึ่งมันจบไปแล้ว ตอนนี้ S curve ตัวที่สองเรียกว่ายกที่สอง มีหลายเรื่องที่ผมเคยอ่านแล้วผมไม่เข้าใจทำให้ผมใช้มันไม่ได้ วันนี้ รอบนี้เป็นรอบที่สี่สำหรับหนังสือเล่มนี้นะเป็นรอบที่สี่ หนังสือเล่มนี้แล้วตอนนี้ผมเข้าใจกว่า3รอบแรกเยอะมากจนมีหลายเรื่องที่ผมเอามา